สวัสดีครับชาว Seven Knights ทุกคนครับกลับพบกับผมแอดแมทแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะไปลุยดันกิจกรรมกันนะครับ ก็ผมใช้ ID เด็กเล่นนะ ถ้าเกิดใครเคลียร์ไม่ผ่านผมตีมือเลยนะเว้ย <laughs> อันนี้ dungeon พิเศษนะครับ เป็น dungeon คณะปฏิวัตินะครับ ก็มีโอกาสได้รับนะครับมณีอัญมณีบอสนะครับ อันนี้สำหรับคนเล่นใหม่ก็ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ มณีสี่จักรพรรดินะครับ อันนี้ก็มีของดีอย่างเช่น gem ความเร็วนะครับลด cooldown นะครับที่ใช้บ่อยๆนะครับ แล้วก็ gem คณะปฏิวัติอันนี้ของดีมาก แล้วก็นานๆทีจะมาแจกนะครับ ช่วงนี้มีของ PVE เริ่มมาแจกกลับมาแจกเยอะนะครับ เมื่อก่อนนี้ไม่เคยมีเลยนะเอาก็เป็นโอกาสนะครับ ใครที่ยังขาดอยู่นะครับ แนะนำให้มาลงนะครับ วันหนึ่งใช้แค่3กุญแจเองนะ ทีนี้นะครับ ทีมที่ใช้นะครับ ก็เป็นทีม basic basic นะครับ แต่ว่าคุณต้องมีตัวละคร PVE ในการเคลียร์ด่านนี้ เนื่องจากว่าไอ้พวกดันพวกเนี้ย มอนมันจะอึดเป็นพิเศษนะครับ มันจะอึดนะครับพลังป้องกันจะสูง เพราะฉะนั้นต้องมีตัวละครที่ไม่สนพลังป้องกันมาลงนะครับ เช่นพวกเซอินอะไรพวกนี้ ก็ใส่ของที่แรงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ อันนี้นะครับ
ฉันจะแสดงให้เห็นถึงพลังของปีศาจเอง
แหวน Critical Damage นะ แล้วก็ gem เอาแรงๆนะครับ ใส่ gem สีแดงใส่อะไรมาเอาเพิ่มความแรงมาเต็มสูบนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ตัวที่2นะครับ ยอนฮี ยอนฮีนี้ อันดับแรกคือลดพลังป้องกันนะครับ passive ลดพลังป้องกัน
ตอนนี้
แล้วก็
จบแล้วล่ะ
เร่ง turn ถลุงเกราะนะครับ เพื่อเคลียร์เกราะของอีกฝ่ายให้เร็วๆที่สุดนะครับ ยอนฮีเป็นตัวละครที่ดีที่สุดนะครับ ต่อมาเรเชลนี้เอามา
สลายไป
buff damage นะครับ ก็ยืนเฉยๆก็เพิ่มความเสียหายแล้ว 60% นั่นเองนะ พอเกจเต็มก็แรงขึ้นอีก ถ้าเกิดตีไม่เข้าก็สามารถปานกเพื่อลดพลังป้องกันได้อีกนั่นเองนะครับ เอมิเลีย อันนี้ใส่มากันสถานะเฉยๆ เพราะว่าคิริเอลอีกฝ่ายมี stun นะครับ ก็มากันได้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือไอรีน อันนี้ก็มาเพิ่ม damage ให้แรงขึ้นไปอีกนะครับ
สิ่งสำ
จุดบอดของทีมนี้นะครับก็คือ ไม่มีตัวละครต้าน cooldown ขออภัยฮะ ถ้า เจอไรอันเพิ่ม cooldown จะซวยหน่อยๆนะครับ skill นี้นะครับ 20 วิ ถ้าเจอเพิ่ม cooldown ก็รอนิดหนึ่งนะครับ 20 วินะครับ ก็อาจจะโดนอีกฝ่ายอัดมาคืนสัก 2-3 ทีนะ <laughs> passive ก็เน้นที่เป็นความแรงนะครับ ก็ใครมีอะไรก็เน้นแรงๆไปนะครับเพิ่มจุดอ่อนเพิ่มพลังโจมตีลด อันนี้ก็คือลดพลังป้องกันนะครับ แล้วก็เพิ่ม critical ทั้งบนนะครับสำหรับ PVE นะ ประมาณนี้แล้วกันเองนะครับ โอเคสัตว์เลี้ยงก็อันนี้เป็นเพิ่ม damage ทั้งหลายนะครับ ใครมีคารัมก็ใช้คารัม ถ้าไม่มีก็รีเชลแทนก็ได้ หรือถ้าเกิดไม่มีจริงก็เอาเจโออะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ มาใช้ได้หมดเลยนะ โอเค ไปลุยกันเลยนะครับ เริ่มมานะครับ ให้ใช้ skill บนของยอนฮีก่อนนะครับ เนื่องจากว่ายอนฮีเนี่ย speed สูงสุดในทีมนะครับ ยอนฮีจะออกไปตีก่อน 2 ครั้ง แล้วเราก็ใช้ skill เร่ง turn skill บนนะครับ เร่ง 3 turn แล้ว stack ของยอนฮีเนี่ยจะระเบิดนะครับทำให้เป็นเร่ง 5 turn นะครับทำให้เกราะของเอลิเซียหายไปเลยนั่นเองนะครับ
น่ารำคาญ น่ารำคาญ สงบเสงี่ยมเถอะ
นะครับเดี๋ยวดูนะก็กล่องเอเซียหายไปเลยแล้วก็
เดี๋ยวทุกคน ก็สบายแล้ว
ถ้าคิริเอลโดนตีไป2 ทีก็จะได้
ชั่วนี้
stack เพิ่มให้อีก2ครั้งก็หายไปหมดกันนะครับ โอเค ตอนนี้ เอลิเซียกับคิริเอลเกาะ
ศัตรู
คิริเอลยังไม่หมดเนาะไม่เป็นไรโอเคมัน2ไอ้ skill นี้ของเซอินอะไม่ใช่ของเซอินของเซอินมันปรับใหม่นะเหมือนมัน2ฮิตแล้วนะครับโอ้ยโดนเพิ่ม cooldown นะครับอันนี้ก็คือ
น่ารำคาญ
จืดนะ ก็รอไปไม่เป็นไรนะครับ ค่อยๆนวดไปนะครับตอนนี้ อ่ะ ก็ ไลอันเนี่ยมันมีว่องไวนะแต่ต้องใช้เวลาในการยิงมานิดหนึ่งนะครับ
น่ารำคาญ ฉันจะให้เธอได้ตายอย่างไม่เจ็บปวดเอง
แต่ถ้าใช้เซอินฟาดเนี่ยผมรู้สึกว่าจะทะลุ cap เลือดได้นะ จะดูนะครับลองดูว่าจะได้หรือเปล่า ถ้าใครมีตัวกัน cooldown เช่นอู่ซ่ง ชันชเลอร์อะไรพวกนี้ใส่มาได้เลยนะครับ อันนี้ผมลงเป็นตัวอย่างเฉยๆว่า สามารถลงได้เหมือนกันโอ้ฟันทีเดียวก็ตัวระเบิดแล้วมันทะลุ cap ได้นะมัน damage มันเวอร์เกินนะโอเค easy ฮะใช่ไหมฮะใครบอกไม่ผ่านผมตีมือนะจริงๆ
ฉันจะแสดงให้เห็นถึงพลังของปีศาจ
อ่ะก็ยอนฮีมาถลุงเกาะให้หมดนะครับแล้วก็เอาไซอินฟาดไปเลยนะ โอเคประมาณนี้นะครับ ไม่ยากดูซิได้อะไรโหก็นะเจมบอสนะครับไม่เป็นไรนะครับก็โอเคสำหรับ ID นี้อยู่นะครับ โอเคครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก็อย่าลืมมาลงนะครับวันละ3กุญแจนะครับคุ้มๆนะดีกว่าไปลง <laughs> ถ้ำมังกร7แจไม่ได้เลยนะลง3แจนะครับวันละครั้งนะอย่างน้อยก็คิดซะว่าได้เจม6ดาวนะครับเอาไปตีบวกได้เลยนะถ้าโชคดีเจ้าของปฏิวัติก็แจ่มไปเลยนะครับ โอเคคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ